ค่ะกลับมาพบกันกับคลิป special นะคะ ราศีมังกรนะ เป็น special สำหรับเดือนตุลาคมนะคะ ดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรเพิ่มเติมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ทำให้เป็นแบบ พิเศษเฉพาะเลยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็น special นะ ก็ไปดูกันนะคะกับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะ ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้ ว้าว มีไพ่ Page of Coins ขึ้นมาด้วยนะคะ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะ แล้วก็ The Lovers King of Coins ขึ้นมาด้วย มีทั้งเด็กถือเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ เรามองว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะก่อร่างสร้างตัวให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือมีเป้าหมายทางการเงินที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ พยายามที่จะเดินหน้าหรือว่าเก็บหอมรอมริบแล้วก็ทำอะไรต่างๆให้มันเกิดผลงอกเงยขึ้นมา มีไพ่ The Lovers ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีทั้งราชา มีทั้งเด็กเนี่ย เรามองว่าอาจจะมีใครที่จะเข้ามา เรียกว่าเขย่าหัวใจคุณให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแฮปปี้ครั้งหนึ่งก็ได้นะ รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะมีแรงดึงดูด แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ หลายๆคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักที่จะต้องเลือกด้วยนะคะ อาจจะมาไม่ใช่แค่หนึ่งคน อาจจะเป็นสองคนเลยก็ได้นะ ก็รู้สึกว่าตัวคุณก็น่าจะแบบมีเสน่ห์ มีความน่าสนใจมากๆในช่วงเดือนตุลานี้ด้วยนะคะ มาดูกันนะเพิ่มเติมนะคะ special เฉพาะคุณเลยนะ ยังไงจ๊ะ The Tower นะคะ The Chariot ขึ้นมา แล้วก็สามไม้เท้าขึ้นมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยไพ่อยากบอกอะไรจากกับคุณเพิ่มเติมเนาะก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเหตุการณ์อะไรที่มันปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อน แต่ตัวคุณจะรับมือได้ไหมรับมือได้แต่เหนื่อยและหนักอยู่นะคะ แต่มองว่าตัวคุณน่ะมันมีความพยายามที่จะไม่ได้ยอมแพ้กับเรื่องราวของอะไร เรามองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะ มีหนทางมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณต้องเรียนรู้แล้วก็ฟันฝ่าแบบที่คุณอาจจะตั้งรับมือไม่ทันในช่วงแรกแต่ผ่านไปได้นะคะ ด้วยตัวที่คุณเป็นอัศวินเนาะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดกำลังมองหา partner คู่คิดเพื่อนร่วมงานที่ดีหุ้นส่วนอะไรต่างๆที่โอเคเนี่ยเรามองว่าในเดือนนี้ก็จะได้เจอแบบนั้นนะคะ คุณก็จะ happy กับการทำงานมากขึ้นในช่วงหลังๆเดือนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับแนวโน้ม เอาคำความสัมพันธ์นะคะ ให้พิเศษเลยสำหรับคนที่อยู่ในสถานะโสดแล้วก็มีคนคุยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะ อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะ ในเรื่องราวของความรัก คนคนโสด The Star ไงจ๊ะ The Empress นะ โดดเด่นมากๆนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ตัวคุณเนี่ยมองว่าเป็นผู้เลือกแน่นอนนะคะ แล้วก็มีความ perfect มีความที่เหมือนกับว่ามีความพร้อมในหลายด้านอยู่ในตัวคุณเอง หรือว่าคนอื่นเขามองมาแล้วเขารู้สึกแบบนั้น ทำให้หลายๆคนเขาก็อยากที่จะเข้ามาเนาะ มีความ เรียกว่าเปล่งประกายมากๆ แล้วก็มีเป็นคุณสมบัติที่สามารถจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้เลยนะคะ คือนั่งอยู่บนบัลลังก์เลยอีกในนึงอ่ะ หลายๆคนก็อาจจะเกรงใจคุณด้วยนะ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครเขาอาจจะไม่กล้าที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ คุณก็อาจจะ อ่า เรียกว่าโยนหินถามทาง หรือเออลองดูเปิดโอกาสให้เขาบ้างนะคะ เพราะว่าการเข้าถึงตัวคุณมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะคุณอยู่ในสปอตไลท์นะคะ มันขอดูเป็น Healing Love Message เพิ่มเติมให้นะ Dreams นะคะ มีความฝันนะจ๊ะ ก็สามารถที่จะลงมือทำตามความฝันของคุณได้เลยนะ มันเป็นอะไรที่จะเรียกได้ว่าทำให้ตัวคุณน่ะมันมีพลังงานบวกๆนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกยังไงหรือรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมีอะไรที่อยากที่จะมีเป้าหมายเพิ่มเติมในเดือนตุลาเนี่ยก็ list เอาไว้แล้วก็พยายามที่จะลงมือทำเนาะ มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะคะ ทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณนะ มันทำให้ตัวคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ไปดูกันว่ามีโอกาสที่จะมี เอ่อ เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ ขอหนึ่งใบพิเศษเฉพาะคุณ The Strength นะคะ เรามองว่าในเดือนตุลาคมนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณเอาอยู่แหละ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ คุณคนโสดนะ คุณอาจจะเป็นคนผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูมีความเก่ง เอ่อ มีความแกร่ง ก็ที่บอกตอนแรกเลยอาจจะจะมีความ อาจจะต้องลดความแข็งความรู้สึกที่เฮ้ยอยู่ด้วยตัวเองได้ทั้งหมดไว้ก่อนบ้างอะนะ คือแบบว่าลงมาบ้างเพื่อให้มีพื้นที่ให้คนอื่นๆได้เข้าไปนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเอาอยู่แหละในเดือนตุลาคมนี้นะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ และมีโอกาสได้ congratulation ด้วย ถ้าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีการประสบความสำเร็จหรือในเรื่องของราวของความรัก อาจจะมีโอกาสได้ไปปาร์ตี้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนแล้วได้พบเจอกับคนใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ หรือมีโอกาสมีพลังงานการ congrats ลงเอยอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึก happy มีความสุขนะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะอัพคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆ ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงนะคะ อยากให้คุณมีเป้าหมาย มีหลักยึดเหนี่ยวของคุณนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ